ครับผมมาดูรีวิวฟิล์มกรองแสง Hikool R10 นะครับติด Jazz GK นะครับเป็นตัวเบอร์นี้นะครับ Hikool R10 เขียว R Series เปอร์เซ็นต์แสงส่องผ่าน 50% นะครับสะท้อนแสง 12% นะครับลดความร้อนจากแสงแดด 60% นะครับ ฟิล์มตัวนี้ครับติดใน Jazz GK นะครับ ตอนรูปร่างหน้าตาติดออกมาก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ช่างติดเสร็จแล้วจากในห้องติดฟิล์มนะครับเอาออกมา เช็คเก็บความเรียบร้อยด้านนอกนะครับฟิล์มกรองแสงเมื่อหลังจากติดตั้งเสร็จมันจะมีบางบานนะครับที่ช่างจะเสียบกระดาษทิชชู่ ไว้นะครับเพราะว่ากันมันเด้งนะครับนี่ครับ มาดูรีวิวรอบคันนะครับอันนี้เป็นนี่ครับบานข้าง นี่ครับ ตัว Hikool R10 นะครับบานที่ สะท้อนแสงนะครับมันก็จะมีค่าความเงามันก็จะเงานิดนึงนะครับก็ยังพรางตาด้านในได้นะครับ อย่างบางมุมอย่างเงี้ยครับมุมที่มันตอนนี้คือแดดอยู่ด้านหลังกล้องนะครับก็คืออยู่ข้างหลังที่ผมยืนเนี่ยครับมันก็จะเงาอย่างนี้นะครับ นี่ครับบานหน้าก็บางมุมก็มองไม่เห็น เข้าไปภายในรถนะครับแต่บางมุมที่ไม่ใช่มุมที่มันสะท้อนแสงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับก็คือมันก็จะใสทะลุเข้าไปในรถเลยนะครับ นี่ครับอย่างรถสีดำเนี่ยครับ สีสวยงามมากอันเดิมของลูกค้าจะเป็นฟิล์มโทนดำนะครับลูกค้าเบื่อฟิล์มโทนดำนะครับมาติดเป็นฟิล์มใส Hikool R10 เขียวนะครับราคาติดตั้งตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับรอบคันหน้าเต็ม จากราคาเต็มนะครับเก๋งเล็กนะครับรอบคันหน้าเต็มนะครับ 7,300 บาทนะครับตอนนี้โปรโมชั่นลดเหลือ 4,600 บาทนะครับ ราคารวมทุกอย่างนะครับลอกให้ฟรีล้างรถก่อนติดติดในห้องแอร์ เช็ดทำความสะอาดอย่างดีนะครับผม